ก็มาขายหนุมาน ก็เลิกตลาดพ่อก็กลับ
พ่อ อ้าว
ฮะ
นี่นี่มานี่สิ
ซื้ออะไร เหลือ
แก้ปวดหลัง
ยาสมุนไพรครับเนี่ย
ก็นี่ไง
อ่ะ
เออแก้ปวดหลังริดสีดวง เส้นเอ็นอักเสบ
ฮะ
เออเอาสิแม่
อันนี้มันแก้ปวด
เอาไหมล่ะเอาไหม
เออเออ
เอาแกะ
อันนี้อันนี้ดี
เออ
เออ
ขาปวดเส้นเกี่ยวกับ
นิ้วล็อกก็หาย
อ่า
เนี่ย
ปวดนั่นแหละปวดนั้นก็ช่าง
สิบบาทบ่มัดละสิบบ่
มือชาเท้าชา
มัดเท่าไหร่ถาม
มัดเท่าไหร่
มันละห้าสิบ
เพิ่นมัดเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
มัดละสิบมันบ่
มันละห้าสิบ
ห้าสิบค่
เอานี่
เออสิมัด
ะ
มีหยังแสนสิบอยู่นี่
ลูกหลานน้อย
โอ้ยร้านไม่เขียน
อืมอืม
เดี๋ยวผมจะซื้อไปให้นะ
อันนี้จางจืด
มัดละสิบบาท โอ้มัดละห้าสิบบาท
นี่สองร้อยนี่ห้ามัด
อืม
แต่เศร้าค่ะเรื่องเศร้าเศร้า
เอามัดเอาเอา เอามัดเดียวนี่แหละอืม
ถ้ากี่ข้านต้มจะเป็นแคปซูลนี่
อืม
นี่ข่อยเอาไม้นี่แหละไปบดให้แคปซูลกินง่าย
อืมอ่ะเอามัดเอามัดหนึ่ง
แคปซูลบ่เอา
เจ้าคือบ่อร่อยหนึ่งยาย
บ่บ่เอาอันนี้
คือบ่อร่อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งโลจะให้สามมัดพิเศษ
ยายสามารถเลย
เศร้า
มันดีนะยาตัวนี้ดี
ดีดีดีแหละ
ปวดนะ
เนี่ยครับสมุนไพร
ดีกว่าทรมานนะกินต้มกินเลย
เนี่ยหญ้าหวานเขาเรียกหญ้าหวาน
เมื่อนี่ต้ม
มาเดียว
ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ
กินเอา
ค่ะเดี๋ยวขอแบ่ง
นี่ยาหวานแก้เบาหวานยาหวานกับแก้เบาหวานแก้เบาหวานสองสามอย่างนี่เบาหวาน
เออ อืม
นี่เห็ดลิ้นจือนี่เด็กเหลือสองห่อประตูเหลือห่อเดียวหมด
ยา กระดูกทับเส้นยังบ่ต้องผ่าเลยกินคู่กับแคปซูลโอ้ยเศร้าแล้ว
อืมปวดหลังปวดหยังสิ
ปวดขาปวดหลังปวดเข่นปวดเกี่ยวก็ปวดอะไร
ปวด
เด้อ ตัวนั้นมันดี
ยาตัวนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับปวด
กินกินน้ำร้อนนั่นเนาะ
เอาบ่
ก็นี่เอาแล้ว
ไม่ไม่นี่นี่
จางจืด
อิหยัง
เออ
บ่บ่บ่เอา
ไม่ใช่ ที่จะไล่ฟางอะไม่นะ
ครับ
ไว้ไว้ไว้
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
มีอยู่สิเอามาใส่ต้มนี่
โอเคครับ